ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่น YouTube นะครับที่ชอบดู YouTube เป็นประจำนะครับ ที่ชอบดู YouTube เป็นประจำนะครับ เล่นไปเล่นมาอ้าว YouTube มันอืดมันช้ามันค้างมันรวนนะครับ YouTube อืด YouTube ค้าง YouTube ช้า YouTube รวนนะครับมีหลายสาเหตุนะครับวันนี้นายช่างจนจะพูดถึงสาเหตุ นี้นะครับวิดีโออัปโหลดมากเกินไปนะครับสำหรับใครที่เผลอลบ หรือเผลอโหลด หรือลูกหลานกด ต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูที่ตรงนี้นะครับว่ามันเยอะหรือเปล่านะครับนายช่างจน พูดไปหลายคลิปนะครับก็ยังเจออยู่นะครับก็ยังเจออยู่เจออาการแบบนี้อยู่นะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์หรือส่งข้อความมาถามนายช่างจนอยู่นะครับเดี๋ยวนายช่างจนก็ ให้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมานะครับนายช่างจนก็เจอแบบนี้นะครับถ้าใครที่เป็นแบบนี้อยู่ให้ไปที่คลังวิดีโอนะครับ มุมซ้ายโดยมุมขวานะครับเขียนว่าคลังวิดีโอนะครับกดเข้าไปที่คลังวิดีโอนะครับ เพื่อนๆลองมาดูการดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะครับว่าเพื่อนๆมีการดาวน์โหลดเยอะไหมนะครับหรือโหลดยังไม่เสร็จกี่อันนะครับบางคนมีเป็น10เป็นร้อยนะครับ นายช่างจนไม่ได้พูดเวอร์นะครับอันนี้คือความจริงนะครับบางคนดาวน์โหลดไว้เยอะนะครับก็ทำให้แอป YouTube ช้าค้างรวนได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปที่การดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับแบบนี้ นะครับ นี่คือการดาวน์โหลดนะครับบางคนมีเยอะนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างก็ไม่หมดนะครับ ให้เรานะครับ กดที่ จุด3จุดนี้นะครับกดไปเลยนะครับแล้วก็ ลบออกจาก การดาวน์โหลดนั่นเองนะครับลบไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับก็จะไม่มีการดาวน์โหลดแล้วเพื่อนๆลองไปดูมือถือของเพื่อนๆนะครับหรือของคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าการดาวน์โหลดนี่เยอะหรือเปล่านะครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือดาวน์โหลดไว้เยอะนะครับโหลดไว้เยอะกดโหลดไปเรื่อยๆนะครับบางคลิปก็ยังรอดาวน์โหลดอยู่เป็น10อันเลยนะครับอย่างนั้นก็ดึง YouTube ให้ช้าเช่นเดียวกันนะครับถึงเราจะมีเน็ตที่แรง แต่การดาวน์โหลดเยอะ ก็ ทำให้ YouTube ช้าเพราะว่าเครื่องมัน อืดลงนะครับ มันหนักเครื่องมากเกินไปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้วิธีนี้แก้ไขได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนมากนายช่างจนจะเจอตรงนี้แหละครับ ที่ดาวน์โหลดไว้เยอะนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรืออาจจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ โพสต์ไปให้นายช่างจนใน Facebook Fanpage ได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ